ไปดูความเคลื่อนไหวนะครับมีเหตุการณ์ที่อิสราเอลนะฮะได้มีการยิงใส่ทหาร UN ที่อยู่ในพื้นที่ของเลบานอนนะครับแต่ก็มีข้อปฏิเสธแก้ตัวออกมานะครับโดยอ้างว่าเป็นการเข้าใจผิดเนื่องจากสภาพอากาศนะครับกองกำลังอิสราเอลเปิดฉากยิงใส่ทหารรักษาสันติภาพของสหประชาชาตินะครับในพื้นที่ อัลฮามาเมสนะครับทางตอนใต้ของเลบานอนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่ของ UN คนใดได้รับบาดเจ็บนะครับขณะที่กองทัพอิสราเอลได้ออกแถลงการในเวลาต่อมาว่าทหารได้ยิงใส่บุคคลต้องสงสัย2รายที่อยู่ใกล้กับพรมแดนและเพิ่งมาทราบภายหลังว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของ UN แต่ด้วยเพราะสภาพอากาศเลวร้ายจึงทำให้เกิดการเข้าใจผิดและเหตุการณ์นี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ด้านกองกำลังรักษาการชั่วคราวแห่งสหประชาชาติในเลบานอนนะครับหรือว่ายูนิฟิลก็ระบุว่ากองกำลังอิสราเอลได้ยิงจากรถถังเมอร์คาวาที่อยู่ในเขตแดนเลบานอนโดยกระสุนปืนกลหนักนะครับได้ตกห่างจากทหารรักษาสันติภาพเพียง 5 เมตรเท่านั้นทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องหาที่กำบังเพื่อความปลอดภัยก่อนที่รถถังอิสราเอลเนี่ยจะล่าถอยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ยูนิฟิลก็ได้มีการติดต่อกับกองทัพอิสราเอลผ่านช่องทางของทางการ เพื่อที่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับยูนิฟิลเองก็ระบุเพิ่มเติมนะครับว่า เหตุการณ์นี้ถือเป็นการละเมิดร้ายแรงต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ 1701 ซึ่งกำหนด ไม่ให้มีกองกำลังติดอาวุธอื่นใดในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนนอกเหนือจากกองกำลัง UN และกองทัพเลบานอนขณะที่ทางกองทัพเลบานอนนะครับก็ระบุว่าการกระทำของอิสราเอลที่ละเมิดอธิปไตยทำให้เกิดความไม่มั่นคงภายในประเทศและเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพเลบานอนในพื้นที่ทางใต้ด้วย ทั้งนี้นะครับในพื้นที่ชายแดนดังกล่าวเนี่ยอิสราเอลยังคงยึดครองจุดสังเกตการณ์5แห่งนะครับภายในเลบานอนแล้วก็มักจะปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในทางใต้ของเลบานอนนะครับโดยมักอ้างว่าเป็นการโจมตีกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านแม้อิสราเอลและฮิสบอลเลาะห์จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงเมื่อปีที่แล้วภายใต้เงื่อนไขที่ว่าฮิสบอลเลาะห์ไม่มีกองกำลังติดอาวุธในภาคใต้และให้อิสราเอลถอนกำลังออกจากเลบานอนทั้งหมด อย่างไรก็ดีอิสราเอลเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวหาว่าฮิสบอลเลาะห์พยายามติดอาวุธอีกครั้งขณะที่รัฐบาลเลบานอนก็กล่าวหาอิสราเอลว่าละเมิดข้อตกลงที่ยังไม่ถอนกำลังออกจากพื้นที่และยังคงปฏิบัติการโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ความตึงเครียดบริเวณพรมแดนก็ยังคงดำเนินต่อไปอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
ครับ คุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในกาซากันบ้างนะครับล่าสุดนั้นกระทรวงการต่างประเทศของปาเลสไตน์นั้นได้ออกมาเตือนชาวกาซานะครับว่าเสี่ยงตกเป็นเหยื่อโดนอัลมาสยุโรปร่วมมือกับเทลอาวีฟหรือว่าอิสราเอลนะครับแอบขนขึ้นเครื่อง
Palestinians reached
บินส่งเข้าไปแอฟริกาใต้นะครับพบว่าบางส่วนมาที่มาเลเซียแล้วก็ออสเตรเลียรวมถึงแคนาดานะครับผู้เชี่ยวชาญออสเตรเลียบอกว่านี่เป็นการล้างเผ่าพันธุ์นะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่ามีชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย 153 คนเดินทางด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำของสายการบิน Global Airways เดินทางถึงสนามบินโยฮันเนสเบิร์กของแอฟริกาใต้เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสถานทูตปาเลสไตน์ในกรุงทริพอเรียแถลงนะครับว่ากำลังทำงานเพื่อช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ทั้งหมดที่ถูกส่งตัวขึ้นเครื่องพร้อมกันนี้ได้ออกคำเตือนว่าบริษัททั้งหลายบุคคลที่ไม่เป็นทางการและตัวกลางที่ไม่ได้จดทะเบียนในเขตยึดครองของอิสราเอลในดินแดนปาเลสไตน์อาจมีการลวงให้เกิดความสำคัญผิดแก่บรรดาพลเมืองกาซาเพื่อเป้าประสงค์ให้ย้ายออกไปจากเขตฉนวนกาซาโดยถาวรกระทรวงการต่างประเทศของปาเลสไตน์เรียกร้องให้ประชาชนโดยเฉพาะพลเมืองเนี่ยนะครับในเขตฉนวนกาซาให้ความใช้ความระมัดระวังไม่ตกเป็นเหยื่อของการลักลอบค้ามนุษย์ ต่อพ่อค้าและก็บริษัทสูบเลือดต่างๆรวมถึงเอเย่นในเรื่องของการพลัดถิ่นนะครับผู้สื่อข่าวนั้นบอกว่าหน่วยข่าวกรองลับของแอฟริกาใต้ได้กำลังสอบสวนคดีนี้อยู่นะครับนั่นก็คือมีการเช่าเครื่องบินเหมาลำนำพลเมืองปาเลสไตน์153 คนออกจากเขตฉนวนกาซาในตะวันออกกลางข้ามทวีปไปถึงดินแดนของแอฟริกาใต้ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าคนเหล่านี้ไม่มีหนังสือเดินทางนะครับและถูกกักตัวบนเครื่องบินนาน 12 ชั่วโมง ในขณะที่บรรดาคนทั้งหมดนั้นรวมไปถึงครอบครัวและเด็กๆมีผู้หญิงกำลังตั้งครรภ์9 เดือนที่ถูกกักตัวบนเครื่องในสภาพอากาศร้อนจัดและไม่มีอาหารและก็น้ำประทังชีวิตตามรายงานว่าเครื่องบินเช่าเหมาลำร่อนลงที่ท่าอากาศยานนานาชาติ OR Tambo ในช่วงเช้าของวันที่ 13 พฤศจิกายนประธานาธิบดีไซริล รามาโซฟาของแอฟริกาใต้แถลงนะครับว่าพริทอเรียนั้นกำลังสอบสวนอย่างเร่งด่วนว่าชาวปาเลสไตน์เหล่านี้มาถึงแอฟริกาใต้ผ่านการแวะพักที่กรุงไนโรบีของเคนยาได้อย่างไรกระทรวงมหาดไทยของแอฟริกาใต้ไฟเขียวชาวปาเลสไตน์ 130 คนสามารถอยู่ในประเทศได้ชั่วคราวและกลุ่ม NGO Gift of the Giver จะเป็นคนดูแลในระยะนี้นะครับเจ้าหน้าที่แอฟริกาใต้แถลงนะครับว่าที่เหลืออีก 23 คนจะปล่อยให้เดินทางไปยังประเทศอื่นตามจุดหมายปลายทางแต่ไม่มีการเปิดเผยชื่อประเทศนะครับทั้งนี้รอยเตอร์รายงานเพิ่มเติมว่าอินเทียสซูไลมานประธานองค์กร Gift of the Giver บอกว่าปาเลสไตน์ที่อยู่บนเครื่องนั้นบางส่วนมีวีซ่าเพื่อเดินทางไปมาเลเซียออสเตรเลียรวมถึงแคนาดาและคนเหล่านั้นได้รับอนุญาตให้เดินทางต่อไปยังประเทศจุดหมายปลายทางเหล่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับซึ่งเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ทหารอิสราเอลได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าองค์กรอัลมาสยุโรปนั้นอยู่เบื้องหลังการจัดการเดินทางของคนเหล่านี้ไปยังแอฟริกาใต้ซึ่งองค์กรนี้ตั้งอยู่ในเยอรมนีแต่มีสำนักงานที่อิสราเอลได้เคยให้การช่วยเหลือนำชาวปาเลสไตน์ออกจากกาซาก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งนี่ทางด้านปาเลสไตน์เขามองว่านี่เป็นเรื่องของการพยายามที่จะขนย้ายชาวปาเลสไตน์ออกจากฉนวนกาซาเพื่อที่จะทำให้พวกเขานั้นสามารถเข้ายึดครองได้โดยเร็วนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับผู้นำเวเนซุเอลานะครับมีการประณามการซ้อมรบร่วมระหว่างสหรัฐและตรินิแดดแอนด์โทเบโกนะครับบอกว่าเป็นการคุกคามความมั่นคงของเวเนซุเอลานะครับประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรครับผู้นำเวเนซุเอลานะครับก็ได้ออกมาประณามการซ้อมรบร่วมครั้งใหม่ของสหรัฐกับตรินิแดดและโตเบโกนะครับบอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่มีความรับผิดชอบครับ รัฐบาลของ เวเนซุเอลาเองเนี่ยนะครับก็บอกว่ากิจกรรมทางทหารของสหรัฐ ในภูมิภาคแคริบเบียนซึ่งเกิดขึ้นมานานระยะหนึ่งแล้วแล้วก็รัฐบาลของสหรัฐเองเนี่ยระบุว่ามุ่งเป้าไปที่แก๊งค้ายาเสพติดแท้จริงแล้วเป็นแผนการที่จะโค่นล้มมาดูโรนะครับ การซ้อมรบครั้งล่าสุดนี้ถือเป็นการซ้อมรบร่วมครั้งที่2ระหว่างสหรัฐกับตรินิแดดและโตเบโกภายในเวลาไม่ถึง1เดือนโดยเมื่อเดือนที่แล้วครับเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีของสหรัฐจอดเทียบท่าที่ตรินิแดดเป็นเวลา4วันเพื่อทำการซ้อมรบใหม่รอบใหม่นะครับซึ่งอยู่ในระยะยิงของเวเนซุเอลาและรัฐบาลเวเนซุเอลาก็ระบุว่าเป็นการยั่วยุมาดูโรกล่าวว่ารัฐบาลตรินิแดดและโตเบโกประกาศการฝึกซ้อมที่ไม่มีความรับผิดชอบอีกครั้งโดยจัดเตรียมน่านน้ำนอกชายฝั่งของรัฐซูเกรสำหรับการซ้อมรบที่มุ่งหมายคุกคามเวเนซุเอลาซึ่งประเทศจะไม่ยอมให้ใครมาคุกคามนอกจากนี้มาดูโรยังเรียกร้องนะครับให้ผู้สนับสนุนของเขาในรัฐทางตะวันออกของเวเนซุเอลาจัดการเฝ้าระวังและก็การเดินขบวนถาวรบนท้องถนนนะครับในช่วงของการฝึกซ้อมทางทหารระหว่างวันที่ 16 ถึง 21 พฤศจิกายนนี้ด้วย การส่งเรือรบ นะครับที่สหรัฐเนี่ยส่งเรือรบเครื่องบินขับไล่และก็ทหารหลายพันนายไปยังภูมิภาคลาตินอเมริกาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ทำการโจมตีเรือที่ถูกกล่าวหาว่าใช้ลักลอบขนยาเสพติด 21 ลำนะครับ ที่ผ่านมาก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 80 รายครับ
ครับ
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ